เพราะที่นี่เป็นแหล่งที่อากาศดีที่สุดและอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง ห้าร้อย เมตร แต่ตรงนี้เขาเขาเขาถือว่าชาวบ้านก็ถือว่าเป็นเป็นที่ที่ที่ดีที่สุดหรือคล้ายๆเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะครับ โรงแรมโอเซเว่น วิลล่าเขาใหญ่ตั้งอยู่ในทำเลที่ถือว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งที่โอโซนเยอะที่สุดและอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับเขาถือว่าชาวบ้านก็ถือว่าเป็นเป็นที่ที่ที่ดีที่สุดหรือคล้ายๆเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะครับ ถ้ามองเข้าไปเหมือนกับช้างสามเชือกเดินตามหลังกัน พ่อแม่ลูกนะครับ
จุดเด่นใกล้ทางขึ้นเขาใหญ่นะครับผมมองไปทางทิศตะวันออกจะเป็นภูเขาลูกช้างตกเย็นบางวันก็จะมีค้างคาวบินผ่านให้เห็นเป็นฝูงนกเงือกก็มีตรงนี้เป็นบางครั้งที่เราจะเห็นนะถ้าอากาศดีๆก็จะเป็นแบบนั้นเรามี partner ที่จะพาขึ้นเที่ยวเขาใหญ่ส่องสัตว์ตอนกลางคืนก็มี
ทททจะจัดโปรโมชั่นโดยเอาเอาโรงแรมเราเป็นศูนย์กลางก็คือจะมีจักรยานมาให้ แล้วก็ดีลกับนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็ติดต่อทางอุทยานแห่งชาติเอารถมารับนักท่องเที่ยวแขกที่พักที่โรงแรมนะครับ อีกทั้งอยู่ใกล้ๆร้านอาหารดังๆบนถนนธนรัตน์นี่หลายร้านมากมายนะครับ เราสามารถสั่งมาให้ท่านทานได้ที่โรงแรมนะครับ หรือจะทานอาหารจากเมนูของโรงแรมของเราก็มีหลายอย่างให้ท่านเลือกนะครับ
มีตลาดกลางคืนแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งแล้วจะไปต่อที่วังน้ำเขียวก็ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเป็นศูนย์รวมอยู่ตรงนี้
ห้องพักของเรามีทั้งหมด ห้าสิบสาม ห้องนะครับ รับกรุ๊ปสัมมนาได้ หนึ่งร้อยสามสิบ คน แต่ว่าเรามีโรงแรม partner ที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยเราสามารถรับได้ถึง สามร้อย คนครับ และเป็นบ้านพักที่เป็นวิลล่า
ขอให้เป็นทางเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับมาช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจากโอเซเว่น วิลล่าเขาใหญ่นะครับผมเช็คอินที่โอเซเว่น วิลล่าเขาใหญ่กดไลค์กดแชร์เพจ AYUTTHAYA GUIde เราลดให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นฤดูหนาวนี้นะครับผม